ถ้าพวกเราฟังธรรมะพระอาจารย์ไปเรื่อยมันจะเริ่มเห็นความคิดพอมันเห็นความคิดมันจะเริ่มเข้าใจโอ้ยความคิดสร้างทุกเรื่องเลย พ่อแม่เอาเกิดมาจากความคิดนี่แหละ ลูกหลานลูกหลานก็ความคิด ตัวเราตัวเราก็ความคิดเนี่ยแขนก็ความคิดขาก็ความคิดเนี่ยภาษาที่พูดอยู่เนี่ยมันพูดภาษาสมมุติเนี่ยที่พวกเราติดกันอยู่เนี่ย เราไหลไปกับความหมายของเสียงไหลไปกับความหมายของภาพไหลไปกับความหมายของอารมณ์ เราไหลไปกับความคิดปรุงแต่งเนี่ยแหละที่มันพูดแล้วมีความหมายเนี่ยแหละ เข้าใจไหมนั่นคือฟ้า ไอ้สิ่งนั้นไม่ได้พูดว่าเป็นฟ้าไอ้เสียงนี้ต่างหากที่พูดอะเข้าใจไหม นั่นต้นมะพร้าวไอ้สิ่งนั้นไม่ใช่ต้นมะพร้าวแต่เราพูดอยู่ตอนนี้รู้ไหมเนี่ยเห็นไหมว่ามัน อาศัยเสียงเนี่ยมันสร้างเรื่องทุกอย่างเลย อันนั้นมันคนดี เขาไม่ใช่ดีไม่ใช่ชั่วเขาไม่ได้เป็นอะไรเราต่างหากคิดตัวเองว่าเขาดีคิดตัวเองว่าเขาชั่ว เรากำลังเล่นอยู่กับความคิดรู้ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมพูดตรงไปหรือเปล่าเนี่ย พวกเราเล่นอยู่กับความคิดปรุงแต่งเรียกว่าจิต ไหลไปเกาะจิตตสังขารอาศัยจิตตสังขารปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาอาศัยทุกข์อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่รู้จักทุกข์อาศัยทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์จึงติดอยู่ในทุกข์จึงเกิดจึงยึดทุกข์เป็นสรณะ พวกเราอาศัยเสียงนี้อาศัยภาษาปรุงแต่งนี้อาศัยจิตตสังขารเป็นสรณะ มันก็เลยบรรลุธรรมไม่ได้จะเอาอะไรมาบรรลุธรรม ธรรมะง่ายๆไม่มีอะไรสักอย่าง นี่พูดว่าบรรลุธรรมไหมเนี่ย
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกแอดเป็นเพื่อนชื่อแอด @panya9 พิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ